เมื่อกายดับจิตไปไหน พุทธวจนะชี้ทางสู่ภพใหม่ คำถามที่มนุษย์ค้นหามานาน เมื่อกายแตกดับ จิตของเราจะไปอยู่ที่ไหน พุทธวจนะสอนว่า ร่างกายนี้เป็นเพียงสิ่งปรุงแต่ง ไม่เที่ยงแท้ ย่อมแตกสลายไปตามกาล แต่จิตหรือวิญญาณไม่ได้ดับสูญไปพร้อมกาย มันเป็นกระแสที่ดำเนินต่อไปตามแรงแห่งกรรมและอุปาทาน พระพุทธองค์ตรัสว่า กรรมเท่านั้นที่เป็นตัวจำแนกสัตว์ ให้เลวและประณีต คือกรรมดีหรือกรรมชั่วที่เราทำไว้ จะเป็นตัวกำหนดภพภูมิใหม่ เหตุปัจจัยสำคัญที่ทำให้จิตเดินทางไปสู่ภพใหม่ คือ อุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ในชีวิต เมื่อกายแตกดับ จิตจะเคลื่อนไปสู่ปฏิสนธิวิญญาณทันที เหมือนเปลวไฟจากเทียนเล่มหนึ่ง จุดต่ออีกเล่มหนึ่ง ไม่ใช่การไปของตัวตนหรือวิญญาณถาวร แต่เป็นการส่งต่อของกระแสแห่งเหตุปัจจัย ที่ปรุงแต่งต่อกันไปไม่ขาดสาย สภาวะหลังความตายจึงไม่ใช่การหยุดนิ่ง แต่เป็นการเดินทางต่อเนื่องไปตามแรงกรรม และอุปาทานที่จิตสะสมมา แล้วจะทำตัวอย่างไรในสภาวะนั้น คำตอบคือ เราต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่
สร้างกรรมดี สั่งสมบุญบารมี เจริญสติปัญญาทั้งทาน ศีล ภาวนา เพื่อให้จิตมีภพภูมิที่ดีเป็นที่ไป
หมั่นพิจารณาว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ แล้วไม่ใช่ตัวตน ลดความยึดมั่นถือมั่น เพื่อให้จิตไม่ผูกพันกับสิ่งใด เจริญสติอยู่เสมอ รู้เท่าทันอารมณ์และสิ่งปรุงแต่งรอบกาย เพื่อให้จิตผ่องใส บริสุทธิ์และเห็นแจ้งในธรรม เมื่อจิตปราศจากอุปาทานไม่ถูกปรุงแต่งอีกต่อไป ก็ถึงซึ่งนิพพาน อันเป็นที่สุดแห่งทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้น การเตรียมตัวสำหรับหลังความตายจึงเริ่มต้นจากวินาทีนี้ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท สร้างเหตุปัจจัยที่ดี เพื่ออนาคตที่ดีในวัฏฏะสงสาร หรือการหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร